แล้ว
โอเคติดแล้ว
อ่าโอเคเอาพูดถึงงานวันนี้นะ นี้เรามา
ก็วันนี้นะครับเราก็มีโอกาสได้มาร่วมนะครับงาน
Japan Expo ครับ
ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับครบรอบสิบปีนะครับ
ครับ ซึ่งยิ่งใหญ่มากๆนะก็เรามีคาเมะในประเทศไทยแล้วนะครับดีใจกับทุกคนที่เป็นแฟนคลับคาเมะด้วยแล้วก็ดีใจกับแฟนๆที่ได้เข้ามาติดตามแบบศิลปินของทางจากทางญี่ปุ่นเนาะแล้วก็ทางไทยแล้วก็ดีใจที่ได้มาครับที่มาร่วมงานครับ
แล้ววันนี้มีโชว์มาฝาก
ก็จริงๆเราขึ้นเวที เขาเรียกว่าอะไรสามรอบนะครับรอบแรกก็คือขึ้นไปงานเปิด
ครับ
แล้วก็รอบที่สอง
เดินแบบฮะแล้วก็มาร้องเพลงนะร้องเพลง
แล้วก็แจก
ใช่แฟนคลับแล้วก็มาสัมภาษณ์
อ่ะแล้วมีชุด ที่เรามา
มันเป็นชุดเอ่อของเอ่อทาง เอ่อเพียนเอกกับสรพลเนาะเป็นของแบบว่าเขาเรียกเป็นการ adapt ระหว่าง วัฒนธรรมของชาวญี่ปุ่นที่แบบเป็นกิโมโนแล้วมาตัดเป็นแบบแนวไทยๆแล้วก็อาจจะมีแบบมีร่มที่เป็นของทางชาวเชียงใหม่อะไรเงี้ยซึ่งเป็นการ mix กันระหว่างญี่ปุ่นกับประเทศไทยอะไรเงี้ยก็ก็เป็นดีไซน์ที่แบบ เอ่อสนุกดีครับ
มีการ paint tattoo
ใช่นี่ ยากุซ่า
ก็คืออยู่ คือมีตั้งแต่หน้าอกแล้วก็แขนสองข้าง
เออ
จะเอาออกไหมเนี่ย
ไม่ออก
ก็คือเก็บไว้อาทิตย์หนึ่ง
เออ
ว้าว
แล้วเราแล้วเราเลือกเองเลยไหมพวกลายอะไร
เขาจัดให้เขาจัดให้เขาจัดมาให้แล้วว่าแบบคนไหนเหมาะกับชุดแบบไหนอะไรเงี้ยครับผมประมาณนั้น
อาค่ะ part งานแสดงกันบ้างค่ะตอนนี้มีผลงานอะไรให้แฟนได้รอติดตาม
ก็จริงๆอ่ะมันมีผลงานที่เราจะได้เล่นด้วยกันอยู่ครับแต่ก็
ยังยังเปิดเผยไม่ได้ยังเปิดเผยไม่ได้แล้วกันครับ
น่าจะเร็วๆนี้เนาะน่าจะได้รู้
เดี๋ยวก็รู้แล้วครับไม่นานไม่นานไม่นานเกินรอ
น่าจะประมาณสองสามเดือนครับ
ครับ
ก็คือเล่นด้วยกัน
เล่นด้วยกันครับเล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
spoil ได้ไหมว่ามันจะเป็นใน
spoil เหรอ
เออเป็นแนวแบบไหน
จริงๆเราคิดว่า ทุกคนไม่น่าจะแบบ
ไม่น่าจะรู้
เออไม่น่าจะรู้แล้วก็อาจไม่ไม่อาจจะไม่
รอดีกว่ารอเซอร์ไพรส์ดีกว่า
เพราะมันเป็นโปรเจกต์ค่อนข้าง
ยิ่งใหญ่อะไรหรือเปล่าวะ <laughs> คิดว่าใหญ่วะใหญ่แหละ
ใหญ่แหละ
เออครับผม
มีบินไปญี่ปุ่นบ่อยเป็นโปรเจกต์แบบ
นี่ไง มีมีไป ดินเนอร์ sit down dinner แฟนๆด้วยเหรอ
อันนี้ ตัวอันนี้ก็เป็นแบบว่าแฟนแฟนเป็น fan meet dinner show กับแฟนๆที่ญี่ปุ่นครับ
ครับผมมากินข้าวเขาบ่อยแล้วไงก็เลยปล่อยเขาไปกินกับแฟนๆได้
เอาแล้วทำไมเราไม่ได้ไปด้วยอ่ะ เขาไม่ชวน
เอ้ย
เขาไม่ชวน
รอบหน้านะหรือรอบหน้าชวนไปกินข้าวที่ญี่ปุ่น
เอ อก็ต้องมีที่พิเศษเพื่อให้พี่เขาไปด้วย
เออ รอก่อนรอก่อนเดี๋ยวอาจจะมีแหละต้องมีแหละเราไปญี่ปุ่นบ่อยขนาดนี้
เออ ถ้าเกิดว่าปีนี้มันมีซีรีส์ on อะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบ
ครับ
ได้มีโอกาสเนาะเผื่อแบบไปขาย
ใช่ ใช
fan meet ที่ญี่ปุ่นอะไร
่
อ่ะแล้วแล้วโปรเจกต์ใหม่ที่จะมีอะค่ะมันจะมีไปที่ญี่ปุ่นด้วย
ไม่ชัวร์เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันครับแต่ก็คิดว่าอาจจะมี on ที่ญี่ปุ่นด้วยแหละเพราะเราก็มีฐานแฟนคลับของที่ที่ญี่ปุ่นด้วยอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมี
ครับ
Make a Wish ซีซั่นสองเนาะแล้วก็ทำนองในฮาราซึ่งก็จะเป็นโปรเจกต์ของวากาครีเอทีฟซึ่งเราก็เล่นด้วยกัน
ครับ
อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็อาจจะเป็นการต่อยอด ไป
ญี่ปุ่น
ใช่
อ่ะใกล้วันวันเป็นวันวันวาเลนไทน์
ว้าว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  ครับวาเลนไทน์ครับ
จะมีความพิเศษอะไรให้แฟนๆได้แบบตามดูในโซเชียลไหมคะ
คือ
ทำงาน
ผมทำงานวาเลนไทน์ผมทำงานผมบินไปทำงานที่ไต้หวันนะฮะ
เอา
ใช่ก็เลยอาจจะจะจะไม่ได้อยู่ด้วยกันหรอกวาเลนไทน์แต่ว่าจะโทรมีโทรมา
<laughs> เอ้ยอยู่ด้วยกันเหรอ
วิดีโอ
มีไลฟ์มีไลฟ์ข้ามประเท
เขาอันนี้หรือเปล่าเขาแอบ
<laughs> ฮะ
ศหรือเปล่า
เซอร์ไพรส์เดี๋ยวเขาจะแอบเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
ผมจะบินกลับมาจากไต้หวันเลย
เออเอ
หยอกหยอกหยอกอย่าพูดไปเดี๋ยวเป็นเป็น
๊
digital footprint อะ
<laughs> สิ่งที่พูดออกมามันมันถูก
ขอ
จริงจริงจริง
บันทึกไว้หมด
ของขวัญด้วย
เดี๋ยวผมจะให้ข้อความมันบินกลับมาแล้วกัน
อ่าเออเออ
เนาะอะไรอย่างเงี้ยเออ
กี่กี่ปีแล้วที่อยู่ด้วยกัน
อุ้ยบ้าไม่เคยอยู่ด้วยกันเลย
นี่ทำงานร่วมกันมา
ทำงานรวมกันเออ
เออ
ประมาณสองปีสองสองสามปีสองสามปีถ้ารวมถ่ายทำรวมอะไรก็ประมาณน่าจะเกือบเกือบสามปีครับ
สองสามปี สามปีได้ สาม ก็ถือว่าไวอยู่ครับแต่ว่าความสนิทมันแบบอยู่ดีมันก็
ไวมาก
พุ่งขึ้นสูงเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ๆบ้าบอเหมือนกันครับ
อะไรมันคือความเข้ากันของทั้งคู่ที่มันทำให้แบบเออมันเดินทางมาด้วยกัน
คือความไลฟ์สไตล์ที่ค่อนข้างคล้ายกันแล้วก็ความเรียบง่ายอะไรเงี้ยอย่างพี่ยูเขาจะเป็นคนอะไรก็ได้แล้วเขาก็จะ treat เราเหมือนกับแบบ
ครับ น้อง
เออเป็นน้องอะไรเงี้ยแล้วเวลาเขาก็จะเอาตามอกตามใจเราอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าแบบ
ใช่แล้วก็ ชอบถ่ายรูปด้วยกันอะไรเงี้ยชอบถ่ายรูปเหมือนใช่ด้วยกันเนี่ยใช่ถ่ายรูปเหมือนกันใช่ชอบกินกาแฟชอบอะไรอย่างเงี้
อ๋อไลฟ์สไตล์เหมือนกัน
ชอบเที่ยวล้านลาก็เหมือนกันเลย
ยครับผมชอบเที่ยวอืม มันก็เลยแบบเหมือนเหมือนคุยกันได้ในหลายๆเรื่องชอบเล่นเกมเหมือนกัน
ชอบ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ สุดท้ายแล้วมีอะไรที่เหมือนกันมากๆ
กันมากๆเลย
ใช่ใช่ใช่
สุดท้ายมีอะไรอยากบอกฝากบอกแฟนๆไหมคะ
ครับก็ปีนี้นะครับไม่ต้องห่วงน่าจะได้หายคิดถึงพวกเราทั้งสองคนแน่นอนนะครับก็
นี่ ครับ
ต้องรอเนาะเขาประกาศว่าจะมีโปรเจกต์อะไร
รอเขาประกาศแล้วกันใช่ใช่
ที่จะให้ทุกคนได้รอก็ฝากด้วยครับ
ครับผมไงก็ฝากยูโดฟลุ้คไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับผมก็รับรองว่ามีกิจกรรมต่อเนื่องแน่นอนนะครับผมครับผมไว้เจอกันฮะสวัสดีครับ
โอเคครับ อ่า insert ครับ insert ลูก
อ่ะมอง มองกล้องตรงๆเลย อ่ะมองกล้องพี่กิ๊ฟหน่อย
นี่ก็มือ ฮะ
ไม่ชอบเป็นอย่าง
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาตรงไหนก่อนดีตรงนี้ก่อนแล้วกันฮะ อันนี้ก็นี้นี่เร็วกลางก่อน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 
ครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ